ตอนที่สามสิบเก้า เขาคือพระผู้เป็นเจ้า ความคับข้องใจปรากฏขึ้นมาในดวงตาของโดริสแต่เธอก็รีบซ่อนมันในทันที เธอยิ้มพลางคนซุปในถ้วยของตนโดยไม่ก้มมองมัน ฟังดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่นักทว่า เพื่อให้คุ้นเคยกับชีวิตมนุษย์ ข้าได้ดูข้อมูลอมนุษย์ของสมาคมแห่งสัจธรรมของเมื่อปีที่แล้วและเกรงว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตแบบนั้นเลย กระมังนะ ในเมื่อมันอยู่ในนอซินแห่งนี้มิใช่ว่าสมาคมแห่งสัจธรรมควรจะมีบันทึกไว้สักหน่อยหรอกหรือ จี้จือสู้ดูไม่แปลกใจในความสงสัยของโดริสเลยสักนิด เพราะอย่างไรเสียย่อมเป็นเรื่องน่ากังขาหากมีคนที่เพิ่งเจอหน้ากันมาเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตผู้รู้ทุกสิ่งอย่างอยู่ในเมืองนี้ คำพูดที่เธอเอ่ยมันช่างละม้ายคล้าย หากไม่เป็นการรบกวนเจ้าพอจะสละเวลาสักนิดเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับนายของพวกเราและผู้ช่วยชีวิตเจ้าอย่างท่านหลินได้หรือไม่ ฟังดูเหมือนเป็นมิชชันนารีพร้อมเปิดพระคัมภีร์อย่างไรอย่างนั้นเพียงแต่ปลายทางรับสารนั้นมีชีวิตยืนยาวและมีจิตศรัทธาเป็นของตัวเอง เช่นเดียวกับที่ตัวจี้จือสู้ไม่เชื่อว่าแม่มดบรรพกาลจะลงมายังนอซิน จึงไม่แปลกใจเลยหากโดริสจะสงสัยในความยิ่งใหญ่ของคุณหลินผู้นั้น จี้จือสู้ส่ายหน้าฉันเข้าใจความแคลงใจของคุณค่ะแต่สมาคมแห่งสัจธรรมไม่ใช่องค์กรที่โปร่งใสขนาดนั้นแถมยังมีอำนาจมากมายอยู่ในมือ โดยที่พวกเขาเองก็ไม่มีอำนาจเทพเจ้าให้พึ่งพิงด้วยใช่ไหมล่ะคะ ฉันแค่อธิบายความจริงที่ได้เจอเองกับตัวเท่านั้นค่ะ ท่านหลินน่ะเป็นผู้สันโดษโดยแท้จนแม้แต่เครือข่ายสมาคมแห่งสัจธรรมยังไม่มีทางจะรับรู้ตัวตนของท่านได้เลย อีกทั้งท่านยังไม่เสาะหาชื่อเสียงเพื่อตัวเองอีกด้วยค่ะ ในตาของเธอเต็มไปด้วยความชื่นชมอย่างที่ฉันพูดไปแล้ว ท่านผู้นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่มาเพื่อเผยแผ่พระกิตติคุณบนโลกใบนี้ค่ะ ในช่วงเวลาย่ำแย่กว่านี้ท่านหลินเป็นคนนำตัวฉันออกจากความมืดมิดผ่านการชี้นำพลังและถ้อยคำให้กำลังใจค่ะต้องขอบคุณท่านจริงๆที่ทำให้ฉันได้รับชัยชนะจากศัตรูและเริ่มการล้างแค้นได้ เห็นเจตจำนงของจี้จือสู้ดังนั้นโดริสจึงตอบกลับดูเจ้าจะมีศรัทธาอันแรงกล้าเสียจริง มิต่างจากความเชื่อของพวกเราต่อท่านหญิงซิลเวอร์สักนิด จนถึงตอนนี้พวกเรายังไม่ยอมแพ้ต่อพันธสัญญาที่ถูกสร้างในค่ำคืนแห่งวันเพอร์กิสนั้นเลย ท่านผู้นั้นได้มอบทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ค่ะจี้จือสู้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับรอยยิ้มและฉีกผ้าพันแผลบนแขนออก ผ้าพันแผลร่วงลงไปกองอยู่กับพื้นเผยให้เห็นผิวขาวเนียนเปล่งปลั่งไร้รอยแผลเป็น โดริสได้ลงมือรักษาแผลนั้นด้วยตัวเองเธอย่อมรู้ดีว่ามันรุนแรงราวกับคนธรรมดาโดนช้างรุมเหยียบ ที่สำคัญบาดแผลเหล่านี้เกิดขึ้นจากการโจมตีด้วยพลังอีเทอร์ซึ่งถ่วงการรักษาร่างกายอย่างมาก แต่ตอนนี้กลับไม่มีรอยแผลใดเหลืออยู่เลยในสิบนาทีหลังจากที่จี้จือสู้ตื่นขึ้นมา นี่คือพลังขั้นสุดยอดของโลหิตสัตว์มายา เมื่อจี้จือสู้ได้สติสองหยาดชีวิตซึ่งก็คือเลือดและวิญญาณจะหมุนเวียนทำให้ร่างกายของเธอจะถูกรักษาอย่างรวดเร็ว หญิงสาวกำหมัดและพลังแฝงในกายมนุษย์ก็พลุ่งพล่านออกมาไหลเวียนอยู่ในโลหิตอสูรอีกทีหนึ่ง สีหน้าของโดริสเปลี่ยนไปเธอหยิบช้อนขึ้นมาตักซุปกินหนึ่งคำก่อนเอ่ยตอบข้าเริ่มเชื่อเจ้าแล้วสิเจ้าของร้านหนังสือท่านหลินที่เจ้าพูดถึงผู้นั้นดูเป็นคนน่าสนใจยิ่งนัก เธอสัมผัสได้ถึงเลือดอสูรอันแจ่มชัด หญิงสาวตรงหน้าเธอให้ความรู้สึกอันตรายราวกับผู้ล่าจ้องมองเหยื่อของมัน จี้จือสู้คลายหมัดแล้วถอดผ้าพันแผลที่เหลือออก ไม่ต้องพูดก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วค่ะท่านผู้นั้นอบอ้อมอารีและใจดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบเลยนี่ถือเป็นของขวัญล้ำค่าที่ท่านมอบให้ฉัน โดริสยิ้มให้เช่นนั้นแล้วเมื่อฝนหยุดตกข้าจะไปเยือนร้านหนังสือของเจ้าด้วยจิตใจเปิดกว้างแน่นอน ข้าหวังว่าเขาจะฟังคำขอของข้านะ จี้จือสู้ตอบรับอย่างดีอกดีใจฉันเชื่อว่าคุณจะได้รับคำตอบอันน่าพอใจที่สุดค่ะ ข้าก็หวังเช่นนั้นริมฝีปากของโดริสยกยิ้มขึ้นมาเล็กน้อยแล้วเจ้ากีดจะทำอย่างไรต่อหรือจะสู้กับศัตรูต่อ จี้จือสู้พยักหน้าฉันจะติดต่อลูกน้องให้มารับฉันค่ะต้องขอเวลาอีกหน่อยถึงจะรู้สถานการณ์ปัจจุบันเพราะงั้นคงจะอยู่ที่นี่ต่ออีกสักสองสามวันต้องขอรบกวนด้วยนะคะ มิเป็นไรเลยโดริสเอ่ยพลางเก็บจานชามเธอชี้ไปทางพื้นที่ห้องอันเล็กจ้อยด้วยรอยยิ้มร่าข้าเตรียมน้ำอุ่นไว้ในห้องน้ำแล้ว เจ้าไปอาบน้ำทำให้ตัวผ่อนคลายเถิดนี่ถึงเวลาเปลี่ยนเสื้อของเจ้าแล้วด้วย เสื้อผ้าที่จี้จือสู้สวมอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่ของเธอเอง คาดว่าโดริสอาจช่วยเธอเปลี่ยนเป็นชุดเดรสบางสีขาวตอนเธอสลบไปทว่าการแสดงพลังเมื่อครู่ดูจะทำให้เลือดไหลเลอะผ้าพันแผลและเดรสสีขาวนี้ ดูเหมือนว่าโดริสได้แสดงน้ำใจและเตรียมน้ำอุ่นไว้ให้ก่อนแล้วเอลมีน้ำใจสูงส่งจริงๆด้วย จี้จือสู้เอ่ยขอบคุณแล้วเดินตรงไปยังห้องน้ำโดยไม่ลืมหยิบไม้เท้าของเธอไปด้วย โดริสฮัมเพลงพลางวางถ้วยชามลงในซิงก่อนเปิดก๊อกรอยยิ้มเย็นเยือกผุดขึ้นมาบนใบหน้าหญิงสาวเมื่อเธอจ้องมองเงาสะท้อนในน้ำ ก่อนจะยื่นนิ้วชี้ลงไปปาดผิวน้ำไม่มีผู้ใดนอกจากแม่มดบรรพกาลที่จะเรียกว่าเป็นพระเจ้าได้จริง ไม่มีปลาซิวปลาสร้อยแบบนั้นในโลกนี้หรอก หากเจ้าไม่มีความสามารถมากพอละก็โปรดอย่าถือโทษลูกค้าที่ไม่พอใจในการให้บริการก็แล้วกัน ข้างนอกศพสัตว์อสูรของนักล่าถูกตรึงไว้ติดกำแพงโดยอีเทอร์ที่ถูกปั้นเป็นรูปธนูก่อนจะสลายหายไปเป็นเถ้าจนสิ้น ส่วนหัวสุนัขถูกโยนทิ้งไว้ในถังขยะด้านข้าง สิ่งนี้นี่เองที่เป็นที่มาของซุปเนื้อสุนัขในวันนี้ จนป่านนี้ยังไม่มีการติดต่อจากเจ้าตัวที่พวกเราส่งไปตามตัวใหญ่นั่นเลยเหรอ ครับ ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าพวกเราขาดการติดต่อกับนักล่าระดับสูงผู้ไล่ตาม บักเป็นที่เรียบร้อยครับ เฮริสหน้าตึงดูท่าทางคุณหนูตระกูลจี้จะรับมือยากจริงๆเสียด้วยการติดต่อหายไปจากที่ไหนกันแล้วลัทธิสีชาติว่าไง ไม่ทราบเลยครับ ปัง เฮริสทุบโต๊ะอย่างแรงหมดสิ้นซึ่งกลิ่นอายความสุขุมรอยตีนกายยิ่งทำให้เขาดูเป็นคนร้ายกาจราวกับสิงโตแก่น่าสมเพชที่ไม่คิดจะยอมแพ้ต่อตำแหน่งจ่าฝูงอย่างไรอย่างนั้น จากนั้นเขาก็ตวัดออกมาที่บอกไม่รู้เนี่ยหมายความว่าไง ลูกน้องของเขาตอบกลับเสียงสั่นรัวร่องรอยถูกลบไปหมดเลยครับขนาดใช้มนตราวินิจฉัยยังไม่ได้ผลเลยก็ก็เลย เฮริสสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วสั่งเสียงเรียบหาต่อไป หาเธอจนกว่าจะพบ ครับ อ้ออีกเรื่องชาวละอาการเขาเป็นยังไงบ้าง เขาตื่นแล้วครับอูริจัดการรักษาศพไว้ดีมากและสาธุคุณมอเฟแห่งลัทธิสีชาติได้ฟื้นคืนชีพเขาขึ้นมาและเติมเต็มเจตจำนงให้แล้วครับ ในที่สุดก็มีข่าวดีกับเขาเสียที ชาวเจ้าศิษย์คนโปรดของวายตามข่าวที่เจ้าหนูท่อรูเอนทิ้งเอาไว้นั่นคงเป็นเหตุผลที่อูริฆ่ามันทิ้งเหมือนกันละมั้ง บางทีก็แอบคิดว่าถ้าเจอศิษย์ถูกปลุกขึ้นจากความตายเพื่อมาฆ่าเขา เขาจะทำท่ายังไงนะ หวังว่าเขาจะสามารถมอบพลังงานได้มากตามที่ต้องการเพื่อฟักกระจกมนตรานี้ได้ ตอนที่สี่สิบ วายเคยมีศิษย์อยู่สองคนนั่นเป็นตอนที่เขายังเป็นแค่นักเวทมนต์ดำระดับสัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก่อนที่เขาจะได้รับฉายาบุรุษหน้ากากดำเสียอีก เมื่อพลังของนักเวทมนต์ดำนั้นมาจากภาษามันจึงเป็นการยากที่นักเวทมนต์ดำจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียกได้ว่านักเวทมนต์ดำทุกคนต่างก็มีอาจารย์เป็นของตัวเอง ภาษาจำต้องถูกเผยแพร่ผ่านการสื่อสารความแม่นยำในการเปล่งเสียงจะแปรผันการสั่นพ้องของอีเทอร์เช่นเดียวกับพลังในการร่ายคาถานั่นหมายความว่าการส่งต่อฝีมือของนักเวทมนต์ดำนั้นต้องพึ่งการสื่อสารอย่างมาก หากไม่มีอาจารย์ที่ดีพอคอยชี้แนะต่อหน้าเหล่านักเวทมนต์ดำที่เรียนรู้ด้วยตัวเองก็จะร่ายได้เพียงคาถาง่ายๆอย่างพื้นลื่นไถลหรือดับแสงเทียนเท่านั้น ก็ใครมันจะไปคิดว่าตัวตนที่แท้จริงของคาถาน่าสมเพชพวกนั้นคือหนองน้ำกัดกร่อนกับผนึกแห่งเวหาบ้างเล่า อีกทั้งหากให้เทียบกับการเขียนอันแสนเคร่งครัดและตรา ประทับของนักเวทมนต์ขาวแล้ว ภาษาของนักเวทมนต์ดำนั้นถือว่าเป็นการเรียนรู้เกณฑ์ต่ำสุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเงื่อนไขเดียวของมันมีแค่การสร้างเสียงเท่านั้นเอง นี่คือสาเหตุว่าทำไมนักเวทมนต์ดำจึงมีอยู่เกลื่อนกลาดและถูกมองเป็นพวกไร้ค่า แถมยังน่าสงสารเข้าไปอีกเมื่อคิดถึงเหตุผลที่โบสถ์แห่งจุดสูงสุดถึงขั้นติดแบล็คลิสต์นักเวทมนต์ดำไม่ให้เข้ารับการรักษา เพียงเพราะความถังแตกของพวกเขา เป็นเรื่องธรรมดาที่นักเวทมนต์ดำไร้ระดับจะรับงานที่คนปกติไม่รับกันแทนฝ่ายอื่น ทว่าเพราะธรรมเนียมการมอบความรู้ของนักเวทมนต์ดำนี้เองความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์ผู้พึ่งพาได้และนักเรียนจึงถือว่าใกล้ชิดกันมากแทบเรียกได้ว่าความเชื่อใจระหว่างศิษย์อาจารย์นี้มีน้ำหนักมากกว่าความผูกพันทางสายเลือดเสียอีก วายย่อมมีอาจารย์ของเขาเช่นกัน นักเวทมนต์ดำเพียงหนึ่งเดียวจากสามระดับเหนือนพาในรายชื่อสมาคมแห่งสัจธรรมบรรพราชาแห่งสุรเสียงอันศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิรัตติกาลนักภาษามังกรทายาทคนสุดท้ายแห่งยักษาเขาคือสลาเตอร์ ออกัสทัส เป็นเรื่องยากหากจะให้นับว่านักเวทมนต์ดำในตำนานคนนี้รับศิษย์กี่คน แต่มีสิ่งหนึ่งที่มั่นใจคือนักเวทมนต์ดำที่เขาอบรมเองกับมือทุกคนได้กลายเป็นยอดฝีมือชื่อดัง วายคิดมาตลอดว่าช่างโชคดีเหลือกินที่คนไม่สำคัญเช่นเขาได้กลายเป็นศิษย์ของคนที่สุดยอดแบบนั้น ของที่ทำให้เขาได้จบการศึกษาคือกากอยหินที่เขามอบให้หลินเจียนั่นเอง วายยังจำความรู้สึกอันเอ่อล้นในช่วงหลายปีเหล่านั้นได้ตอนที่เขาเดินไปหาอาจารย์ผู้อาวุโสเพื่อแสดงงานชิ้นสุดท้ายให้เขาดู ร่างกายใหญ่โตแต่แห้งเหี่ยวของออกัสทัสได้ถูกหลอมรวมเข้ากับบัลลังก์บัลลังก์อันเป็นสิ่งสุดท้ายของบ้านเกิดเขาราชอาณาจักรยักษ์ซึ่งเขาไม่มีวันทอดทิ้ง นักเวทมนต์ดำหงำเหงือกยื่นมือไปรับรูปปั้นกากอยและพินิจดูมันสักพักก่อนจะย้ำรอยยิ้มใจดีและพึงพอใจให้ดูท่าทางชะตาได้เลือกทางเสียแล้วสิศิษย์รักเอ๋ยตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าเรียนจบแล้ว วายน้อยไม่ได้คิดถึงคำพวกนี้มากเขามาเพื่อให้อาจารย์ให้คะแนนผลงานก็เท่านั้น หลังจากได้รับบทสรุปคะแนนว่านี่เป็นใกล้จะเป็น masterpiece สุด perfect วายก็ตื่นเต้นเสียจนนอนไม่หลับไปหลายวัน เพราะในที่สุดเขาก็ผ่านเงื่อนไขสำคัญและจบการศึกษาได้เสียที คำเล็กน้อยไม่สลักสำคัญเหล่านั้นกลับถูกโยนออกไปจากสมองจนหมดเพิ่งจะมาจำได้ก็ตอนที่เขาได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับนิกายกลืนศพพิธีกรรมและขนบธรรมเนียม บางทีอาจารย์อาจเห็นชะตาของฉันที่จะได้รับการชี้นำจากคุณหลิน แล้วให้รูปปั้นกากอยนั่นเป็นของขวัญเขาก็ได้ละมั้ง นี่อาจเป็นคำตอบที่แท้จริงที่อาจารย์พึงพอใจก็ได้วายพึมพำพลางจ้องโน้ตที่กระจายไปทั่วอย่างเมื่อลอยเขาพลันหยิบมันขึ้นมาแผ่นหนึ่งแล้วพึมพำออกมาเผา พรึบ เปลวเพลิงโหมกระพือค่อยๆกลืนกินกระดาษแผ่นนั้น ในห้องมืดนี้ผีเสื้อกลางคืนตัวหนึ่งถูกเปลวเพลิงล่อลวงจนโดนเผาไปด้วย วายมองอย่างรำพึงจนกระดาษเริ่มม้วนตัวตรงมุมเหี่ยวย่นและกลายเป็นธุลีตามซากผีเสื้อกลางคืนจนกลายเป็นเศษซากอยู่บนพื้น เขาเคยมีลูกศิษย์สองคนซึ่งสนิทชิดเชื้อราวกับลูกชาย ในวันที่จบการศึกษาอย่างเป็นทางการจากอาจารย์เขาก็กลับมายังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ตัวเองเติบโตมาและพาเด็กคนหนึ่งซึ่งละม้ายคล้ายกับเขามากที่สุดไปด้วยซึ่งก็คือเด็กมุมห้องแสนมืดมน เด็กคนนั้นชื่อชาว แถมยังเป็นศิษย์คนแรกของวายอีกด้วย เป็นเรื่องน่าเศร้าคงเพราะการชื่นชอบของวายที่มอบให้ชาวกระมังทำให้เขาลดการระวังภัยที่นักเวทมนต์ดำคนหนึ่งพึงมี สุดท้ายแล้วนั่นทำให้ชาวตายลงด้วยน้ำมือจากศัตรูของวาย แม้วายจะจัดการล้างแค้นให้ศิษย์ของตนในภายหลังแล้วแต่เขากลับหาทั้งศพและวิญญาณของชาวไม่เจอเลย หากไร้ซึ่งสองสิ่งนั้นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะฟื้นคืนชีพลูกศิษย์คนนี้ต่อให้เขาทอไปขอความช่วยเหลือจากออกัสทัสก็ตาม วายไม่อยากจะแบ่งปันความคิดที่อยู่ส่วนลึกให้ใครถึงขั้นอบกอดเศษเสี้ยวแห่งความหวังว่าบางทีชาวอาจจะยังไม่ตายเขาแค่หนีไปก็เท่านั้น ด้วยซ้ำ คิดดูแล้วแทนที่จะบอกว่าฉันรับศิษย์มา สู้บอกว่าฉันรับเด็กมาเลี้ยงเพื่อเป็นห่วงมันทั้งวันยังเหมาะกว่าอีกวายพึมพำขำ ฮ่าฮ่า เขาใช้มือปัดขี้เถ้าออกจุดตะเกียงน้ำมันแล้วถอนหายใจตอนนั้นฉันคิดอะไรอยู่กันแน่นะ ก๊อก ฮ่าฮ่า เสียงเคาะประตูพลันดังขึ้น วายนิ่งไปและหยุดทุกอย่างที่ตนทำก่อนจะเงยหน้ามองขึ้นไปข้างบนและร่ายเวทตรวจตรา ตอนนี้เขาอยู่ห้องใต้ดินและเสียงเคาะประตูนั้นมาจากประตูหน้าชั้นหนึ่ง ที่นี่คืออพาร์ตเมนต์ของเขาในนอซิน และยังเป็นปราการลับที่ปลอดภัยที่สุดตอนนี้ยังไม่มีใครรู้จักที่นี่เลยสักคน แม้แต่หลังจากที่อุริทยศเขาสถานที่นี้ก็ยังไม่เคยถูกเปิดเผยเพราะคนที่รู้จักที่นี่มีแค่ตัวเขาเองและชาวเท่านั้น อีเทอร์ที่ถูกใช้ของไวทำให้เห็นรูปร่างโดยคร่าวของคน หน้าประตู ดวงตาของไวเบิกกว้างในทันใดความรู้สึกยากจะเชื่อปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา นี่มันเป็นไปได้ยังไง อาจารย์ครับผมเองผมกลับมาแล้วนะเสียงระโหยโรยแรงออกมาจากหลังประตูผมเองชาวไงอาจารย์อยู่ไหมครับ วายลุกขึ้นจากโต๊ะอย่างไวจนเก้าอี้ล้มลงกับพื้น เสียงของมรสุมข้างนอกยังคงดังก้อง ขณะที่เขาเดินขึ้นมาจากห้องใต้ดินชาวก็ยังตะโกนอยู่อาจารย์ครับผ่านมาสามปีแล้วนะ ผมคิดถึงคุณมาตลอดเลย อาจารย์น่าจะรู้ว่านักเวทมนต์ดำเฟร็ดอยากจะแก้แค้นคุณโดยการฆ่าผม แต่ผมไม่ตายมันเลยโยนผมเข้าไปในรอยแยกของแดนนิมิตนะครับ ผมจำชี้ทางแดนนิมิตที่อาจารย์ให้ผมอ่านได้ มันเป็นไกด์บุ๊กที่ช่วยชีวิตผมเลยแหละ และยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมกลับมาได้ด้วย เสียงตะโกนเริ่มแหบแห้งราวกับกำลังเหนื่อยเสียงของเขาจึงค่อยๆเบาลงอยู่ไหมครับนั่น ผมรออาจารย์อยู่นะ เหมือนกับตอนที่อาจารย์โผล่มาหาผมในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า วายเปิดประตูออกคนที่กำลังจะทรุดแหล่มิทรุดแหล่บนพื้นนั่นเป็นศิษย์คนแรกของเขาไม่ผิดแน่แค่มีรอยแผลอยู่ทั่วตัวและไม่ได้สติ อีเทอร์ของวายได้แผ่ออกไปหนึ่งกิโลเมตรรอบตัว แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติอื่น ความรู้สึกหลายอย่างที่ปนเปปรากฏขึ้นบนใบหน้าอันน่ากลัวและเยือกเย็นของเขา ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะชาว